ตึกสตง.ถล่ม เพราะการโกงไม่ใช่แผ่นดินไหว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าสู่กันฟัง พบกับผมวรภาสบุญมั่น ในวันนี้เรามาคุยต่อเรื่อง ตึกสตง.ถล่ม ว่าเป็นการถล่มเพราะอะไรกันแน่ นะครับ เมื่อเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า ส่งผลกระทบมาถึงไทยนะครับซึ่งก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนพอสมควร ตึกในประเทศไทยมีมากมายหลายตึกนะครับ แต่มีตึกเดียวที่ ถล่มลงอย่างไม่เป็นท่า ตอนนี้เขาใช้คำว่า วิบัตินะครับ แต่การวิบัตินี้เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องวิเคราะห์เจาะลึกให้ถูกนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ สาเหตุที่สำคัญคืออะไร แน่นอนครับการก่อสร้างถ้าขาด มาตรฐาน ก็ย่อมทำให้สิ่งก่อสร้างนั้น ไม่แข็งแรง นะครับ แต่สาเหตุของการทำให้ สิ่งก่อสร้างนั้นไม่แข็งแรง อาจจะมาจากหลายเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ การออกแบบผิดพลาดนะครับ สองเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ นะครับ ไม่ได้คุณภาพ สามเรื่องแรงงานนะครับฝีมือต่างๆเนี่ย การควบคุมงาน ไม่เป็นไปตาม มาตรฐานนะครับ แล้วก็ ยังมี เรื่องอื่นๆอีกนะครับ แต่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่อะไรที่ส่งผลให้การออกแบบผิดพลาด นะครับ หรือว่ามีการลดสเปค นะครับไม่เต็มสเปค อะไรที่ทำให้การ ก่อสร้างผิดพลาดนะครับแทนที่จะหา คน ทำงานนะครับแรงงานที่มีฝีมือก็อาจจะใช้ ที่ด้อยฝีมือลงมานะครับ หรือว่าวิศวกรที่มีฝีมือก็ไม่เอามาคุมงาน ก็เอาคนที่ ไม่มีความรู้ความสามารถมาคุมงาน อย่างนี้งานก็ มาตรฐานต่ำนะครับ ซึ่งอะไรที่ทำให้เกิด สาเหตุอย่างนี้นะครับ ถ้าเราได้ติดตามวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของการออกแบบ ที่มีการรับรองแบบนะครับโดยวิศวกร ซึ่งวิศวกรก็บอกว่า ตัวเองไม่ได้ เป็นผู้รับรองนะครับก็คือใช้ วิศวกรปลอมในการ รับรองงานนั่นเองนะครับแล้วก็เชื่อว่า มีการปลอมในเรื่องของเอกสาร อีกหลายอย่างนะครับ เพราะก็มีข่าวออกมา แต่ ตึกสตง.ถล่มไปแล้วครับ ถล่มแบบ วิบัติไม่เป็นท่า สาเหตุหลัก นะครับที่ตึกถล่ม ในข่าวนี้ ก็คือการโกง นะครับ การโกง ของคนในการโกงของคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ เล็กหรือใหญ่ ในหรือนอกองค์กร นะครับ ร่วมกันเป็นขบวนการ เพราะ การโกงไม่สามารถที่จะ โกงคนเดียวได้นะครับ ถ้าคนเดียวเขาเรียกว่าหลอก แต่ถ้าโกงนี่ ครบชุดเลยครับต้อง เตรียมทุกอย่างนะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าจะโกงตึกนี้ ถ้าตึกนี้ไม่ถล่ม นะครับเรายังจะพบเรื่องของการจัดซื้อ จัดจ้างวัสดุภัณฑ์ต่างๆที่มีราคา สูงเกินจริงด้วยนะครับนี่ก็คือการเตรียมการ ที่จะ โกงในรอบต่อๆไป ครับ การโกงทำให้เกิดการด้อยคุณภาพขึ้นทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแก้แบบ การก่อสร้างนะครับฝีมือแรงงานคนคุมงาน นะครับ แล้วก็การตรวจรับงาน ตึกสตง.ไม่ต้องถึงมือแผ่นดินไหวแล้วครับ ถ้าเราดู ภาพของการถล่ม จะเห็นว่า ถล่มลงอย่างไม่เป็นท่า ถ้าหลายๆท่านเคยต่อจิ๊กซอว์ นะครับ ก็นั่นแหละครับถล่มเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ ที่ไม่มีกาวไม่มีอะไรติด นะครับถึงเวลาถล่มก็ถล่มลงมาอย่างนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้น สาเหตุ ที่ตึกถล่มในเชิงวิศวกรรม นะครับก็ต้องหากันไปว่าเกิดจาก การออกแบบการก่อสร้าง คุณภาพ เหล็กไม่ได้มาตรฐานคุณภาพวัสดุไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำคัญที่สุดอย่าหลงประเด็นนะครับ ต้องจับคนโกงครับ เพราะคนโกงชุดนี้ไปสร้างตึกไหนก็พัง นะครับ อย่าให้คนโกง มีที่ยืน ครับ ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ ด้านล่างได้เลยครับ โฟกัส คนโกงครับ จับคนโกงครับ แล้วประเทศจะปลอดภัย ขอบคุณมากครับ